สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับตาต้าที่โชว์รูม Master Certified Used Car สาขาหาดใหญ่กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะตาต้ามีรถครอบครัวนะคะ 7 ที่นั่งมาแนะนำให้กับลูกค้าทุกท่านได้ชมค่ะ เป็นรุ่นนี้เลย Toyota Fortuner 2.4V ปี 2017 ค่ะท่านไหนที่สนใจคันนี้นะคะ ราคาพิเศษตอนนี้นะคะอยู่ที่ 955,000 บาทเท่านั้นค่ะ และสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถโทรหาตาต้าได้เลยตามเบอร์ข้างล่างนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ